ผมฟังคุณสุชัชวี พูดถึงเรื่องความรักชาติแล้ว ขออนุญาตมองต่างมุมนะครับ
หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ที่หมอไทยต้องใช้ประเทศไทยปั่นทอเองไม่ได้เลยต้องซื้อจาก สาม เอ็ม
อย่าเข้าใจผิดนะครับโรงงานในไทยที่ผลิต เอ็น เก้าสิบห้า ก็มีมานานแล้วครับเพียงแต่เน้นเพื่อการส่งออก ในอินโดนีเซียในเวียดนามสิงคโปร์ก็มีการผลิตมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อจาก สาม เอ็ม เสมอไปครับ คุณคงไม่รู้ว่าตั้งแต่กลางปีหกสามเนี่ยครับเขาก็ผลิตเพื่อการใช้สอยในประเทศเดือนละ สามแสน ชิ้นนะครับ
และวันนี้ประเทศไทยเรามีความมั่นคงในความเป็นชาติแค่ไหนตั้งแต่รุ่นเราจนถึงรุ่นก่อนเราหรือหลังเราสักนิดนึงเนี่ยคำว่าชาตินิยมกลายเป็นคำลบไป
อย่าดูหมิ่นน้ำใจคนไทยเรื่องความรักชาตินะครับ เพียงแต่ที่ผ่านมามีคนบางกลุ่มเอาสัญลักษณ์ของชาติธงชาติไปใช้เพื่อป้ายสีว่าคนอื่นไม่รักชาติต่างหากครับ
อเมริกาที่เราว่าเขาท่านไปดูตอนที่เขาเล่นกีฬาสิครับใครไม่เคารพธงชาติในอเมริกาเนี่ยถูกขับออกจากสังคมเลยนะฮะแล้วคนทั่วโลกที่อยากเป็นอเมริกัน citizen เขาแจกวันไหนไหมครับ fourth of July สี่กรกฎาคมแล้วหลังจากได้ citizen แล้วให้ร้องเพลงชาติอเมริกันร่วมกัน
เราควรร้องเพลงชาตินะครับแต่คุณพูดไม่ครบในอเมริกายุโรปและประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้เนี่ยครับเขาไม่ร้องเพลงเช้าเย็นอย่างบ้านเรานะครับเฉพาะในโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้นแหละครับ เราร้องเพลงทุกวันนั้นเนี่ยนะครับเป็นเพราะมรดกทางวัฒนธรรมของเผด็จการทหารในสมัยก่อนต่างหากนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โลก Neo Nationalism ซึ่งประเทศไทยยังไม่มีความพร้อมใดๆทั้งสิ้นเลยเรา
อย่าพูดเอาดีใส่ตัว และปรามาสว่าคนไทยไม่รักชาติดีกว่านะครับ
แต่ถ้าเกิดมาถึงแล้วโอ้ประเทศไทยไม่มีอนาคตพูดอย่างนี้มันก็มีอนาคตไม่ได้มีมีได้ได้ได้พอคิดว่าทำได้ปั๊บทุกอย่างมันมาเอง
ประเทศไทยมีอนาคตอันดีงามนะครับแต่ที่ย่ำแย่เพราะการยึดอำนาจโดยเผด็จการทหารที่คุณไม่กล่าวถึงต่างหากครับ
เรียนหนังสือเก่งแล้วคิดทำเองแล้วมีทัศนคติที่ดีแล้วไม่สนใจการเมืองจะเป็นยังไงฉันจะทำของฉันอ่ะฉันไม่ต้องรอ
ไม่ต้องสนใจว่าการเมืองจะเป็นยังไงใครจะปู้ยี่ปูยำชาติยึดอำนาจเพื่อพวกพ้องก็แล้วไป คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าการที่เด็กนักศึกษานั้นเรียกร้องประชาธิปไตยก็เพื่อประเทศชาตินะครับ
แล้วสักพักหนึ่งพอมันถึงจุดหนึ่งช่วงนี้นานนะครับพี่ช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนมากเลยต้องใช้เวลามันสิบปีแต่หลังจากสิบปีปั๊บมันพุ่งเลยแต่ถ้าเกิดไม่ทำอะไรมันจะไม่มีสิบปีนั้นเนี่ยฮะ
คุณจะหลอกให้คนซึ่งเสื่องอยู่กับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งร่างโดยคนแก่ๆที่ไม่รู้อนาคตเลยเหรอครับ อีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้าประเทศชาติจะย่ำแย่กว่านี้นะครับ ถ้าเรายังย่ำอยู่กับยุทธศาสตร์เหล่านี้ คุณสุชัชวี ถ้าเราอยากจะให้ประเทศชาติเจริญ มีความรักชาติจริง เราต้องให้เสรีภาพเสมอภาคและพลาดรภาพกับเยาวชนนะครับไม่ใช่กดขี่บีทากันอยู่แบบนี้ โดยที่คุณไม่เห็นเลย